ตรงนั้นเป็น Scarborough Castle นะคะ เป็นปราสาทนะ แล้วก็ยาวเลยค่ะ อยู่ข้างบนนะ เดี๋ยววันหลังจะพาขึ้นไปดูค่ะ Pigeon. Have you seen pigeon before? ดีน่าตื่นเต้นมากเลยนะอะไร วันนี้นะคะ แดดดีมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าหนาวนะคะ ก็น่าจะประมาณ 2-3 องศานะคะวันนี้ Smile ดีนะ Smile ตรงนั้นเป็น Grand Hotel นะคะทุกคน เพราะว่าเป็นโรงแรมเก่าแก่นะ เมื่อก่อนคนไทยทำงานเยอะมากเลยค่ะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินลงทะเลกันนะคะ ดูช่วงบรรยากาศล็อกดาวน์ด้วยค่ะ รอบ3แล้วค่ะของอังกฤษ อันนี้เป็น bus stop นะคะ เขายืนรอบัสนะ ดีนะสมายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตามพามาเที่ยวทะเลนะคะ ทะเลอังกฤษหน้าหนาวค่ะทุกคน หนาวมากเลย แล้วก็เป็นบรรยากาศล็อกดาวน์ด้วยนะคะ รอบที่3แล้วค่ะ อากาศดีด้วยค่ะ ข้างหลังนี้นะคะ เป็นโรงแรมเก่าแก่นะคะ เห็นไหม Grand Hotel ค่ะ หลายร้อยปีนะคะ สวยมากเลยเนาะ ไป อยากลงไปเดินบนทรายอ่ะ แต่จะเข็นรถได้ไหมเนี่ย ไปค่ะ ตรงนี้เป็นร้านที่แบบว่าเหมือนสวนสนุก แบบว่าหยอดเหรียญให้หยอดตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนที่เขาโยนโบว์ลิ่งอ่ะ ตอนนี้นะปิดหมดเลยเพราะว่าล็อกดาวน์นะคะ เงียบกริบเลย แล้วก็เรามีชิงช้าสวรรค์ด้วยค่ะ เรามีชิงช้าชมเมืองด้วยนะคะ ริมทะเล ทางนู้นนะคะที่อยู่บนยอดนู้นเห็นไหมคะ ตรงนั้นเป็น Scarborough Castle นะคะ เป็นปราสาทนะ แล้วก็ยาวเลยค่ะ อยู่ข้างบนนะ เดี๋ยววันหลังจะพาขึ้นไปดูค่ะ สวยมากเลย สาหร่ายบนพื้นเลย <laughs> เด็กอยากออกมาเดิน <laughs> อยากออกเหรอคะ ฮะ อยากออกมาเดินข้างนอกด้วยใช่ไหมคะ ชิงช้าค่ะ ชิงช้าสวรรค์ นี่ก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ สวนที่นี่เยอะมากเลยค่ะ สวน park ที่ให้คนเดินนะคะ สาหร่าย นี่นะคะ เป็นแผนที่เมืองที่ตามอยู่นะคะ เราก็อยู่ติดทะเลเลยค่ะ เมือง Scarborough นะคะ เมือง North York อยู่ Northyorkshire นะคะ เรามี Open Air Theater ด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ปิดเนาะ เวทีกลางแจ้งนะคะ ไว้แสดงคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย มีพิพิธภัณฑ์นะคะ มี Scarborough Castle มีสวนน้ำด้วย เป็นเมืองที่น่าอยู่นะ เป็นเมือง holiday อะค่ะ ที่คนจาก บนที่เขาอยู่ ติด ที่เขาอยู่ในเมืองเขาก็จะมาเที่ยวริมทะเล เขาจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ นี่เรามีนกนางนวลด้วยค่ะ มันแบบว่ามันชอบแย่งอาหารนะคะ เขาชอบแย่งอาหารคนนะคะ เขาห้ามให้อาหารนกนะ ร้านขายของร้านค้าร้านอาหารปิดหมดเลยค่ะ เปิดได้แค่ Take away นะคะ แล้วก็ ร้านกาแฟที่เราซื้อ Take away นะคะ อาหารขึ้นชื่อแถวนี้ก็ต้องเป็น Fish and Chip นะคะ เพราะว่าเราอยู่เมืองติดทะเลนะคะ เป็นอาหารประจำชาติของคนอังกฤษเลยค่ะ Fish and Chip กับเมืองติดทะเลนะคะ ตรงนั้นก็เป็นหน่วยกู้ชีพเนาะ RNLI ค่ะ It's quiet, all the shop closed down. Are they having chips there? Fish, any fish and chips there? It's locked down. No, didn't. Maybe get some. เดี๋ยวหากาแฟกินนะคะ ต่อคิวร้านนี้ดีกว่า ตรงนี้เขาก็จอดเรือนะคะ เรือประมงนะคะ ของคนแถวนี้นะ
That's a pigeon.
Look like a holiday.
It's a pigeon.
Let me see. Pigeon. Have you seen pigeon before? ดีน่าตื่นเต้นมากเลยนะ Like
Pigeon.
pigeon. <laughs>
Sorry. On that sense, it's been a good
เรือประมงทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้ So most every restaurant closed, just take away. So this for fish fishermen. Mark, look, this is for fishermen.
Ah, the harbour.
เรือประมงทั้งนั้นเลยนะคะ ลำเล็กๆ
Now the water's that dirty, you can't see anything. It was clear then.
So they just go out for a day fishing, yeah?
They can go out for a week, they can go out for 2 days, they can go out for whenever.
Oh.
Some just a day.
Yeah, that the big one over there go for a few weeks then.
I suppose it when they fill the boat, the big ones, they come back. If they fill the boat in 2 days, they'll come back because you can't put any more fish in it.
นึกถึงพ่อเลยนะคะ เมื่อก่อนแกมีเรือนะคะ อยู่ที่ใต้นะ เรือประมง
What they are?
อันนี้เขาเอาไว้ดักจับ lobster กับพวกปูเงี้ยค่ะ
What lobster pots?
crab and lobster.
Mainly lobster, but yeah, they'll catch crabs as well.
Oh yeah. ตรงนี้เป็นสวนสนุกนะคะ ปิดหมดเลยค่ะ โควิดมานี่แบบโลกเปลี่ยนไปเลยค่ะทุกคน เป็นเหมือนสงครามเศรษฐกิจเลยค่ะ ธุรกิจเล็กๆปิดตัวกันเป็นแถวเลยค่ะ นี่ Scarborough Castle ก็ขึ้นทางนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาขึ้นไปเที่ยวค่ะ อยู่บนยอดเราก็จะเห็นวิวของเมืองนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย หาดที่ตามพาเดินเมื่อกี้ก็เป็น South Bay นะคะ อยู่ทางใต้นะคะ ทางใต้ของเมืองนะคะ ร้านไอศครีมก็มีไม่กี่ร้านนะคะ It's quite dark.